ฉันคือนักฆ่าในเงามืด มาท่านผู้ชมวันนี้อยู่ใน map Blade X Zombie นะท่านผู้ชม มันเป็น map แนว wave survival นะท่านผู้ชม ซึ่งจะให้เราไปต่อสู้กับซอมบี้นะเว้ย เป็น wave wave เว้ยแล้วซอมบี้ก็จะโหดขึ้นเรื่อยๆ จนถึงกระทั่งการต่อสู้กับบอส แล้วก็มีการอัปเกรดดาบที่เราถืออยู่นี่นะ ซึ่งผมนั้นไม่เคยเล่นเลย จะเป็นออกแนวอนิเมะที่ต่อสู้กับซอมบี้นะ โอ้ไม่ซอมบี้มาหรอเนี่ยซอมบี้ได้บุกเมืองเราแล้ว มีเล่นแบบคนเดียวก็ได้นะ หรือจะเป็นเล่นแบบปาร์ตี้ก็ได้นะไอผมลองไปแบบเป็นตี้เลยแล้วกัน ผมเข้ามากับเขานะเขาเล่นระดับ nightmare เลยเหรอ ระดับโคตรยากเลยนะเนี่ย ฉันเป็นผู้เล่นเริ่มต้นนะ แกแบกฉันทีนะ อ้าวแล้วทำไมออกจากตี้กันหมดอะ มาแล้วท่ามกลางสายฝนเป็นครั้งแรกของฉัน โอมให้ เอามีผู้เล่นสองคนเหรอ เล่นดิแกในกด skill ที่ซอมบี้ ซอมบี้กำลังยืนอยู่อะ อุ้ยอุ้ยเฮ้ย เอามัน เอามัน โอ้โอ้โอ้กด skill เฮ้ย กด C เป็นไงล่ะ เจอท่าอะไรไม่รู้ มั่วซั่วไปหมดนะ กด V ทำอะไร โอ้โห แต่พี่คนที่มากับเรานี่น่าจะเป็นผู้เล่นระดับเดียวกับเราเลยหรือเปล่าว่าเลือดเขามีเท่าเรานี่ท่านผู้ชม รอดปะนี่แกเล่นระดับยากเลย จะได้กี่ wave เนี่ย <laughs> ฟันฟันท่านผู้ชม น่าจะกำจัดซอมบี้ให้หมดก่อนเวลาหมดหรือเปล่านะ น่าจะใช่ ยังไงเราก็จะมีกล่องอันนี้นะท่านผู้ชมให้เราสามารถสุ่มเอาของได้นะ มีโอกาสได้ดาบที่อัปเกรดที่โหดกว่าเดิมนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราลองมาสุ่มกัน เฮ้ย ฉันได้ดาบอันนี้น่าจะดีกว่าเดิม ดาบ Dragon Slayer ฉันไม่ได้ดูอนิเมะนะก็ขออภัยด้วย ก็กด equip กดใส่ไปเลยแล้วกัน ไหนว่าสามารถอัพอัปเกรดดาบได้นะท่านผู้ชม นี่ไงอัปเกรด กดตรงอัปเกรดสีส้มๆนะท่านผู้ชมกดไปเลยมันใช้เงินพันเดียว ผมอัปเกรดไปเลยสองรอบ <laughs> ตอนนี้เลือดผมก็เหลือแบบน้อยนิด โอ้โห รอบนี้ซอมบี้มาเยอะว่ะ มาสี่สิบกว่าตัว ไหนดาบใหม่ฉัน ฟันเบ้าไปหนึ่งทีเป็นกรรม <laughs> อู้ตีโหดโหดโหดดูดิ ถ้าปั่นแล้วกด V อย่า กด F เพื่อป้องกันได้นะท่านผู้ชม เราสามารถกด ulti ได้นะท่านผู้ชมโดยกด G นะ รอขีดแดงมันเต็มก่อนเว้ยผมว่า โอ้ โอ้ใจเย็นเก็บตังค์กระโดดถีบกระทืบถีบบ้าอะไรกระทืบดิ เอามัน เอามัน ฉันปั่นอะไรวะ โอ้โห เพื่อนเรายังอยู่ในเซิร์ฟนะท่านผู้ชม เฮ้ยแกทำอะไรเนี่ย แกทำอะไร เดี๋ยว ฉันตกใจหมด มาฟันฉันทำไมฮะ มาฟันฉันทำไม โอ้โห ผมจะรอดไปในรอบเนี้ย wave ที่สามของเราท่านผู้ชม กระโดดฟันลงไปเลย โอ้โห ฉันโดนเรียบร้อย ฉันรอดไปเนี่ย ฉันโดนแล้ว เลือดฉันเหลือนิดเดียว เก็บหิวเลือด หิวได้นิดหน่อย เพื่อนฉันรอดไหมเนี่ยท่านผู้ชมกด ulti กด G มาแล้ว อย่า ทิมดาบลงพื้น อย่าเบ่งพลังเรียบร้อย นี่หันหัน หมุนเป็นพายุเฮอริเคนเลย มันจะมีอีกกี่ wave วะ โอ้ my god ตอนนี้อยู่ wave ที่สิบแล้ว ขอของดีๆหน่อยดาบแบบขั้นเทพได้ไหมเฮ้ยข้ามอันม่วงไป โอ้โห อัปเกรดดีก่อนตอนนี้ดาบผมเวลสิบสามแล้วแป๊บเดียวสิบสี่แล้วเฮ้ยฉันรอดกับแกมาได้ไงเนี่ยเพื่อนนายมีเขาเหรอเนี่ย เฮ้ยอย่าบอกนะเจอบอสโอ้ wave ที่สิบเจอบอสใหญ่ พอดี ulti ฉันพร้อมจะใช้งานแล้ว โอ้โหฉันโดนไหลวะเด็มาถึงก็ไม่เกรงใจกันเลยเหรอเฮ้ยบอสบอสอยู่ใกล้ๆผมเลยเวรกรรม กด Z โอ้โหพลังบอสให้ฉันจะตุยแล้วฉันกด ulti กด ulti เอ้าแล้วมันปักดาบแบบนอนเลย นี่เอาดี ulti ฉันปะทะบอสบอสอยู่ไหนบอสบอสบอส เอาบอสเอาบอสเน้นบอสเราต้องชนะบอสให้ได้ ไหวไหมเนี่ยเพื่อน โอ้โหฉันฉันไม่รอดแล้วเจอบอสโอ้โหท่านผู้ชมเพื่อนนายก็ไม่รอดเหมือนกันเลยเพื่อนบอสยังหายตัวอีกโอ้โหคนที่มากับฉันได้ เอ็ม วี พี ตุยคู่ เอาใหม่เว้ยผมไปแอบฟาร์มมาเว้ยนี่ดู item ผมท่านผู้ชมดาบ Excalibur ผมได้อัปเกรดมาจนถึงเวลห้าสิบนะแต่ผมไปเปิดกล่องสุ่มผมอยากได้ดาบไปนี่ว่ะวะสีแดงๆอยากรู้ความโหดของมันแต่ผมก็อัปเกรดดาบนี้มาจนถึงเวลห้าสิบเอ็ดแล้วนะผมว่ามันน่าจะชนะบอสได้เดี๋ยวเรามาสุ่มอันนี้ดีกว่าว่าเราจะได้อะไรไหมลองมาสุ่มเล่นๆดูครับคำ ดาบแดงในตำนานโอ้โห ที่ผมอัพดาบนี้มาถึงเวลห้าสิบนี่ไม่ผิดหวังแน่นอนทำไมพวกแกรีบฆ่ากันจังวะนี่ดูดิ skill โอ้โหผมชอบมาก Excalibur ดูกด V นะท่านผู้ชมสาด skill ไปนี่ซอมบี้ไม่เหลือสักตัวดูดิ ราบคาบเลย เอ้ยเอาดิเห็นไหมโดดใส่เลย โอ้โห มาแล้วด้านนู้นท่านผู้ชมกด X มันก็จะฟันเป็นฟันธรรมดานะดาบมันเนี่ย นี่กด V ตุยเป็นลาบคาบเลยตอนนี้อยู่ wave ที่เก้านะท่านผู้ชม wave ต่อไปน่าจะสู้กับบอส กระโดดอะไรเนี่ยใจเย็นๆดีพวกแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกฉันอัปเกรดดาบฉันโหดกว่าเดิม ดาบ Excalibur ฉัน เอาฉันกดมัวแล้ว เออเอาไปตีไปมา wave ต่อไปน่าจะสู้กับบอสนะท่านผู้ชมเอาแต่เหลือซอมบี้อีกตัวหนึ่งอะทำไมแกไม่ตายอ่า เออตุยไปแล้ว ใช่ไหมพี่หน้าหล่อทีมเราออกไปคนหนึ่งนะท่านผู้ชมนี่แล้วเราก็มาสูบของที่มันจะให้ต่อ ดาบแดงในตำนานฉัน ไม่มีมากด skip มาแล้วท่านผู้ชมนี่ แกทำฉันหรอเมื่อกี้มาฉันถึงฉันท่าไม่ตายฉันเลยนี่กด G ดูดิ เอาพี่หน้าหล่อก็กดเหมือนกันนี่หว่าเมื่อกี้แบบแบบโอ้ไม่ดาบในตำนานฉันเชียงเข้าไปเรียบร้อยบอสไม่รอดทีเดียว นี่เราได้โอกาสนี้ชนละมุนชนละมุน สาดใส่ซอมบี้ด้านนู้นไป ยังรอดอีกเหรอซอมบี้ มันค่อยๆคุยกันก็โดนท่านี้ไป เฮ้ยฉันเล่นครบสิบ wave แล้วนี่หวะเป็นไงได้ เอ็ม วี พี ด้วย อันนี้เป็นระดับง่ายนะท่านผู้ชมไม่ได้เล่นระดับยากนะของรางวัลหลังจากเล่นได้ คือ เออผมสงสัยเพชรเพชรมันน่าจะเอามาใช้อันนี้นะท่านผู้ชมในกดประตูที่ awake นะท่านผู้ชมในอันม่วงๆมันเหมือนมันจะแบบใช้เพชรเหมือนดาบอันนี้ผมใช้เท่าไหร่วะใช้แปดร้อยเพชรนะในการน่าจะสุ่มหาค่าพลัง History V คือหายากแบบระดับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชมผมเพชรไม่พอว่ะผมก็เลยจะสุ่มไม่ได้ตังค์ผมก็ไม่พออ่ะตอนนี้ผมก็แอบเล่นต่อมานะท่านผู้ชมในแม่นะเว้ยในแม่ wave ที่ยี่สิบนะท่านผู้ชมถ้าเป็นระดับยากสุดมันจะมีหลาย wave นะประมาณสามสิบ wave หรือเปล่านี่มาดูบอส บอส wave ที่ยี่สิบมาแล้วท่านผู้ชมผมกด G เลยแหละ <laughs> ทีมอันนี้ผมมาสี่คนนะโอ้โห ulti ใครว่าทำงานเร็วจัง แล้ว skill ไข่ก็ไม่รู้ตอนนี้โอ้โหแสงมัน โอ้โหดูเลือดบอสลดอย่างไวผมไม่รู้อะไรเป็นอะไรเลยนะตอนนี้ โอ้โหแล้วดาบใครว่าทำไมมันเอฟเฟกต์มัน คอมกระตุกคอมค้างเลย <laughs> เป็นมันกับตีโหดนะเนี่ย ยังไงแป๊บเดียวแป๊บเดียว wave ที่ยี่สิบหมดเลยนะโอ้โหตีเรามันโหดอยู่แล้ว มาเดี๋ยวเราจะมารอดู wave ที่สามสิบโอ้โหมาถึงผมโดนดึงเลยเลยตอนนี้อยู่ wave ที่ยี่สิบหกนะ กด C ไปเลยผมชอบ skill ที่กดตัว C มาก รู้สึกว่าดาบที่ผมใช้นี่มันฟันช้ายังไงไม่รู้แต่ skill มันก็ ใช้ได้อยู่นะแต่ก็ไม่ใช่หรอกยังไงตีผมโหดไหนๆก็ไหนๆแล้วท่านผู้ชมคลิกมาตรงอัปเกรดผมจะอัพดาบผมไปแบบสู้กับบอสเวลสุดท้ายนะอัพได้กี่เวลวะผมเก็บตังค์จากการฟาร์มเมื่อกี้นี่ผมอัพได้เวลหกสิบสอง ดาบผมน่าจะโหดกว่าเดิม โอ้โหฉันไม่ทันพวกแกแล้วเดี๋ยวพวกแกซอมบี้มาถึงพวกแกก็จัดหนักจัดเต็มเลยเหรอ นี่ดาบคนนี้เอฟเฟกต์บุ๊บวับตะคันตากันเลยเดียว ใส่มันใส่มันใส่มันอันเราใส่ wave นี้ก็ต่อไปก็ wave ที่สามสิบแล้ว ลูกพี่ฉันรีบจังเลยมาถึงก็ให้มันเดินก่อนก็ได้ เอฟเฟกต์คอมค้างมาโอ้โหฉันกระเด็นได้ไงเนี่ย คนมีเป็นร้อยเป็นพัน เอาดิเอาดิเอาดิ ฟันมันตีละโหด อะไรอีกฉันโดนอะไร ใครมากดถ้าไม่ตายตอนนี้จะเพิ่งกดดิมันยังไม่ถึงบอสมันเลย แกก็เอาไปสู้กับบอส wave ต่อไปนี่ดีมาท่านผู้ชมเรามาสู้กับบอสผมอัปเกรดดาบผมขึ้นไปอีกนี่ตังหมดเลยมาแล้วบอสเวลสุดท้ายท่านผู้ชม บอสที่โหดที่สุดแล้วนะ โอ้โหมาแล้วเอาบอสมาทำไงต่อทีนี้ ในบอสอยู่ไหน กดจีมาแล้วบอสมาโอ้โหเอฟเฟกต์ใครบังฉันอีกแล้ว skill ผมยังไม่ได้ทำงานเลยคนอื่นไปหมดแล้ว บอสตุยแล้วนี่ไงบอส บอสไปแล้วแบบเร็ว ตี้นี่ยังโหดนะผมเอาอันนี้ก็ได้เอา wave นี้ก็ได้ ตีไป มาชนะ ระดับโหดสุดนะท่านผู้ชมเล่นสี่คน ถ้ามาคนเดียวนี่ผมน่าจะไม่รอดนะเออถ้าใครมีเพื่อนก็เอาเพื่อนมาเล่นด้วยได้นะ มันเล่นในมือถือก็ได้นะเออ เล่นในคอมก็ได้เล่นมือถือก็ได้อาฉันปิดฉากตัวเดียวตัวสุดท้ายนี่ตัวสุดท้ายต้องเป็นของฉัน นี่เอาเอาโอเคแย่งฉันนะโอ้โหอุตส่าห์จะเป็นพระเอกตอนจบยังไงทีมเราเก่งชนะผมได้ที่สามนะท่านผู้ชมเอ้ยถือว่าได้อยู่ชนะบอสที่โหดที่สุดอ่าถ้าเราออกมาแล้วก็มาสุ่มอันนี้อีกก็ได้ทุกห้านาทีมันจะสุ่มได้ใช่ไหมเออดาบแดงฉันมาดี เหลือตังสองพันนี่สุ่มไปอีกดาบแดงฉันไม่มาสักที <laughs> เพชรมาอีกแล้ว มาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับแมป Blade X Zombie ของเราก็อย่าลืมที่จะลองมาเล่นกันนะวิดาบคนนี้โคตรโหดเลยดูดิเออถ้าเล่นฟาร์มไปเรื่อยมันก็น่าจะโหดขึ้นเรื่อยๆนะแมปนี้ผมไม่เคยเล่นแต่ผมเล่นครั้งแรกนะก็ใครมีอะไรผมเล่นผิดพลาดไม่ดีตรงไหนก็คอมเมนต์บอกผมได้นะคือมาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะถ้าใครชอบฝากอะไรก็แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วก็ผมบ๊ายบายจัดไปโอเคไปแล้ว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 